สติ เอ็ม เอส อาร์ ว่าง โน้มว่างค่ะ ทุกคนพร้อมที่จะสมาธิฟังธรรมกันเนาะ อ่า คนไหนพร้อมแล้วนะคะ อยู่ในท่าทางที่พร้อมแล้วก็พนมมือนะคะ แล้วก็กล่าวไปพร้อมๆกันค่ะ ข้าพเจ้านอบน้อม คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ บุญมหาศาลท่านมาสเตอร์ ดลจิตดลใจ ให้สภาวะของเหล่าข้าพเจ้า รวมลงเป็นสมาธิ พร้อมฟังธรรมบรรยายเจ้าค่ะ นอบน้อมเจ้าค่ะ
สวัสดี ทุกคน อันนี้ก็ จะพูดคุยกันถึงเรื่องของ รูปนามกายใจอีกนั่นแหละ เนี่ยเราก็คุยกันทุกวันนะเพราะว่าเรื่องของธรรมะนี่มันก็ศึกษาที่ กายใจเราก็คุยเรื่องกายเรื่องใจเรานี่แหละนะ แต่ว่ามันก็มีประเด็นที่แยกแยะออกไป อย่างเช่นว่า คนที่ ประสบความสำเร็จเนี่ยนะ เขาก็ประสบความสำเร็จ ด้วยกายด้วยใจนี้ พูดง่ายว่าสำเร็จด้วยรูปนามนี้แหละรูปนามรูปนามนะก็คือประกอบไปด้วย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็คือขันธ์ห้านั่นแหละ ก็คือเป็นส่วนประกอบของชีวิตนะ ชีวิตก็ประกอบด้วยกายกับใจ นะ ทีนี้ ชีวิตนี้ คนที่ประสบความสำเร็จ สำเร็จในชีวิต ก็คือสำเร็จ ด้วยกายด้วยใจนี้ คนที่ไม่ประสบความสำเร็จ ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ด้วยกายด้วยใจนี้ คนรวยก็รวยด้วยรูปนามกายใจนี้ คนจนก็จนด้วยรูปนามกายใจนี้ คนเจ็บป่วยก็เจ็บป่วยที่กายที่ใจนี่แหละ เวลาเจ็บป่วยทางกายก็ เป็นโรค ปวดขาปวดแขนปวด หัวตัวร้อนเป็นไข้ที่ที่ร่างกาย ถ้าเป็นเรื่องของจิตใจ อกหักผิดหวังต่างๆนานานี่ก็เป็นโรคทางใจ นะ ฉะนั้นเจ็บป่วยก็เจ็บป่วยที่กายที่ใจ นะ เรื่องของสุขภาพแข็งแรง คนแข็งแรงก็แข็งแรงที่ร่างกายแข็งแรงที่จิตใจ อย่างนี้ก็คนใจแข็งอย่างเงี้ยนั่นแหละ คนดีก็ดีที่กายที่ใจ คนชั่วมันก็ชั่วที่กายที่ใจนี่แหละ สรุปแล้วคนเราเนี่ยนะ มันจะดีจะชั่วจะเลวจะอะไรก็แล้วแต่นะ มันอยู่ที่กายที่ใจนี้ทั้งนั้น นะ ฉะนั้น เราทุกคนเนี่ยก็มีกายมีใจ มีรูปนามขันธ์ห้ากันทุกคน นั้นเราก็จะมาบริหารจัดการ กายใจเราเนี่ยนะเข้าสู่ความสำเร็จ ในทางโลก ในทางธรรม แล้วก็ เราจะมี สุขภาพที่ดี ก็ต้องมาบริหารที่กายที่ใจนี้ เนี่ยร่างกายเนี่ยเรามันมีส่วนประกอบอยู่ ตรงที่ มันมีการรับรู้เข้ามา เนี่ยตรงนี้แหละ ก็มีการได้ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสต่างๆ พูดง่ายมีตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละเนี่ย ทุกคนเนี่ย ถ้าเป็นภาพเกิดขึ้นมาหนึ่งภาพเนี่ย นะ คนที่ประสบความสำเร็จก็เห็นภาพเหมือนกับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จนั่นแหละ แต่ก็การแปลภาพมันก็จะไม่เหมือนกัน ได้ยินเสียง ไอ้สองคนเนี่ย ก็ได้ยินเสียงต่างกัน เนี่ย เหมือนที่เขาบอกว่าสองคนยนตามช่อง เนี่ย คนหนึ่งมองอะไรเห็นเป็นคนตมอีกคนตาแหลมคม เห็นดวงดาว อะไรนี่แหละเห็นดวงดาว อยู่พราวพลายเนี่ย ไอ้คนหนึ่งเนี่ยมองเป็นช่องเดียวกันเนี่ยมองเป็นโคนเป็นตมไป อีกคนหนึ่งมองไป มองไปเป็น เพชรนะแนวพราวดวงดาวสว่างไสว เนี่ยมันก็มองผิดกัน ทีนี้พอมองผิดกันปุ๊บใช่ไหม รับรู้ผิดกัน การกระทำที่ออกมาทางกายวาจาใจมันก็ผิดจากแตกต่างกันผิดกัน นะ ฉะนั้น คนเราเนี่ย มันก็ประกอบไปด้วยส่วนที่รับรู้ แล้วก็ส่วนที่ การแห่งการกระทำ รับรู้เข้ามา แล้วก็ ประมวลผลการรับรู้นั้นเสร็จเรียบร้อย ออกมาเป็นการกระทำ เนี่ย นี่ก็กายใจนี้นะรูปนามนี้นะ ใช่ไหม ดังนั้น ถามว่า คนดี รับเรื่องราวมาหนึ่งเรื่อง กับคนชั่วรับเรื่องราวมาหนึ่งเรื่องเหมือนกันเรื่องเดียวกันเนี่ย แล้ว พอปรุงเสร็จเรียบร้อยเนี่ย การกระทำที่ออกมาเนี่ย ทางกายวาจาเนี่ยใจเนี่ย มันจะเหมือนกันไหมล่ะ เนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน ตรงนี้แหละ ในเรื่องของความสำเร็จ ในระบบของ MSR ใน วิธีการที่เราจะสำเร็จในทางโลกโลกเนี่ยนะ มันถึงจะต้อง เอาพลังงานเนี่ยมา มาเกี่ยวข้องในเรื่องราวของพลังงาน ซึ่งมีพลังชีวิต เปลี่ยนพลังงาน กลางพลังชีวิตเนี่ยให้เป็นพลังงานแห่งความสำเร็จ เปลี่ยนพลังชีวิตให้เป็น พลังงานดึงดูด ความมั่งคั่ง เปลี่ยนพลังงานชีวิต เปลี่ยนพลังชีวิตเนี่ย ให้เป็นพลังงาน แห่งความ สำเร็จในเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ นี่ เป็นวิธีที่ มาสเตอร์ก็พูดมาตั้งแต่ เป็นปีแล้วล่ะเราคุยพูดคุยพูดคุยกันมาแหละ แต่ก็ ทุกคนหลายๆคนนะส่วนใหญ่ก็มีความเข้าใจแต่ว่า ในการกระทำจริงๆเนี่ยในการกระทำจริงเนี่ยนะ สภาวะในการที่มันสำเร็จหรือไม่สำเร็จหรือสำเร็จหรือไม่สำเร็จตรงเนี้ย ในการรับ input เข้ามา แล้วก็ประมวลผล input เสร็จเรียบร้อย input คือสิ่งที่มันเข้ามานะ สิ่งที่รับรู้เข้ามาเนี่ยนะเราประมวลผลเสร็จแล้วเนี่ย นะเราส่งออกไปยังไง การส่งออกเนี่ยคือมันเป็นการไป resonance กับ ความสำเร็จไป resonance กับ ความมั่งคั่งไป resonance กับ อะไรก็แล้วแต่ที่เราปรารถนา ฉะนั้น การ resonance ของของสิ่งที่เราปรารถนาเนี่ย มันไม่ใช่ไป resonance แบบมีตัวกิเลสไปด้วยใช่ไหมของเรา resonance ด้วยความว่าง ฉะนั้น อะไรมันจะเข้ามายังไงก็แล้วแต่แหละ เราก็ปรุงแต่งแบบเป็นกลางๆ เพราะว่าเราว่างไง เราว่างเราไม่มีไปบวกเพิ่มหรือว่าไปลดออกนะอะไรอะไรมันเข้ามายังไง เราก็ มันเป็นอย่างนั้นเหมือนเดิม คือไม่ได้ไปปรุงแต่งมันนะ ฉะนั้น สิ่งที่ เอาพุทนะสิ่งที่ออกมา ทางกายวาจาใจสิ่งนี้แหละมันก็ มันเป็นการกระทำที่มันเป็นธรรมชาติของมันนะนะ ฉะนั้น ถ้าเรา รับรู้ความสำเร็จเข้ามา เอาพุทก็เป็นความสำเร็จออกไป แต่ถ้าเรารับรู้ความสำเร็จเข้ามา แล้วเราไปปรุงแต่ง เปลี่ยนแปลงมันเรื่องราวมันสมัย เอาพุทที่ออกไปมันก็กลายเป็นเรื่องราวใหม่ นะ ตรงนี้ มันเหมือนจะเข้าใจง่ายแต่มัน แต่มันเข้าใจ ยาก หรือง่ายหรือยากนะลองพิจารณากันดูนะ ว่า เรื่องราวที่ มาสเตอร์เคยพาไป ท่อง เอ่อทาง จักรวาลทั้งหลายเนี่ยไปที่มั่งคั่ง ร่ำรวยเยอะแยะมากมายซึ่งเป็น input เข้ามา input เข้ามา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  เนี่ย ทีนี้ เราเข้ามาเสร็จปั๊บเนี่ยมันเป็นการเราประมวลผลด้วยความว่างหรือเปล่าเนี่ย อ่า มันมันมันทุกอย่างอ่ะมันคือ มันคือมายาอยู่แล้วมันเป็นมิตร มันเป็นนิมิตมายาอยู่แล้ว มันชีวิตเราเนี่ยก็เป็นมายาอยู่แล้วดังนั้นการที่เราจะสร้างมายาเนี่ยมันไม่ได้ใช้ของยากหรอกมันเป็นของที่ง่ายๆนี่แหละ เนี่ย คือชีวิตเราเนี่ย ถ้าฟังที่มาสเตอร์พูดมาเนี่ยตั้งแต่ต้น แรกๆกันนะสัพเพธัมมาอนัตตาสัพ คือธรรมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันไม่มีตัวตนอยู่จริงธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นใช่ไหม ไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงหรอกแต่ที่มันมีตัวตนอยู่จริงเพราะว่าเราปรุง แต่งมันขึ้นมาสร้างอัตตาตัวตนขึ้นมาเอง เนี่ย ทีนี้ ในเมื่อมันสร้างอัตตาตัวตนขึ้นมาได้มันก็สร้างอะไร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 เข้ามาได้ ทีนี้สิ่งที่เราจะสร้างเนี่ยมันก็คือสิ่งที่ เราได้เคยเห็นมา ทางตาหูจมูกลิ้นกาย เนี่ย คือคือ คือมาทางตาทางหูทาง อะไรนี่แหละนะ แต่ว่า เราเอามาปรุงแต่งยังไง นะ ทีนี้คนที่สำเร็จเนี่ย เนี่ยเขาปรุงแต่งรูปนามกายใจยังไง ไอ้คนที่ไม่สำเร็จมันปรุงแต่งรูปนามกายใจยังไง ทีนี้ปรุงแต่งสำเร็จยังไง ก็ยังยังยังไม่เป็นไรนะแต่นี่พอปรุงเสร็จแล้วเนี่ยนะ มันเป็นพฤติกรรมการกระทำออกไปทางกายวาจาใจตรงเนี้ยมันออกไปเป็นยังไง อ่าตรงนี้นะ เพราะว่า ไอ้การปรุงการ อายตนะนะอายตนะคือตาหูจมูกลิ้นเนี่ยนะมันรับ เสียงรับภาพเข้ามาเนี่ยมันก็ต้องปรุงแต่งอยู่แล้วเนี่ยแต่มันปรุงแต่งแล้ว มันมันเข้าไปทำ เราเราปรุงแต่งไปยังไงเนี่ยแล้วก็ เอาพุทที่ออกมามันเป็นยังไงเนี่ย เป็นการกระทำทางกายวาจาใจของเราเนี่ยเราเราไปทำยังไง นะความเพียรเข้ามา แล้ว ออกไปมันเพียรมันออกไปแล้วมันเพียรหรือเปล่า เนี่ย เราพูดคุยกันไว้ว่าแบบนี้แบบนี้เราตั้งเป้าหมายแบบนี้แบบนี้แล้วไอ้ไอ้สิ่งที่มันออกไป อินพุตเข้ามาเป็นเป้าหมายเนี่ยเราตั้งเป้าไว้เนี่ย เอาพุทออกไปมันมันสอดคล้องกับเป้าหมายไหม นี่เนี่ยที่จริงมันก็อยู่ตรงนี้นะรูปนามกายใจรูปนามกายใจอยู่ตรงนี้แหละ แต่ตัวพลังชีวิตเนี่ยมันเป็น มันเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนว่า มันเป็นพลังงานกลาง มันแปลมันแปลรูปได้เปลี่ยนรูปได้ พลังเนี่ยมันเปลี่ยนรูปพลังงานได้เนี่ยเปลี่ยนพลังงานเป็นความสำเร็จเป็นความที่ล้มเหลวอะไรต่างๆได้ก็คือ พลังชีวิตเนี่ย ฉะนั้นถ้าพลังชีวิตมันดีเราโปรแกรมดีเนี่ยแล้วก็ อ่ะอย่างเรา ในระบบ เอ็ม เอส อาร์ นี่ เรื่องของพลังงานนี่เราก็เก่งๆกันอยู่แล้วเพราะเรามีทั้ง อ่าเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยมีเตียงควอนตัม เนี่ย มีเตียงแมกเบสเตียงบำบัดของเราเนี่ยมันบำบัดกายบำบัดใจ เนี่ย สุดท้ายไอ้กายใจนี่แหละ มันก็คือกายใจที่จะนำพาเราไปสำเร็จใช่ไหม ก็ลองพิจารณาดูนะตรงนี้เนี่ยมันแล้วแต่ ใครแล้วแต่ใครนะ มันบอกกันไม่ได้เพราะว่าการทำงานอาชีพของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน นะความสำเร็จของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนี่ย ตรงนี้ ก็ลองไปพิจารณาดูนะ ก็คือสรุปว่า รูปนามขันธ์ห้านี่แหละนะ เราจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ นะ เราจะสุขภาพดีหรือสุขภาพไม่ดีเราจะเป็นคนดีคนชั่ว เราจะ มันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ มันก็ล้วนแล้วแต่ มันความเป็นมาของรูปนามนี่แหละ นะความเป็นมาของความรู้สึกความ จำความคิดปรุงแต่งต่างๆนะ แล้วก็สรุปมาเป็นการกระทำของเราเป็น อันเนี้ยเหมือนกับ หลักวิทยาศาสตร์นะ แต่ มันมันก็ไม่ใช่ เสียทีเดียว เพราะว่าเวลาปฏิบัติจริงๆแล้วมันมันมันมีนอกเหตุเหนือผลเข้ามา ไอ้สิ่งที่มันนอกเหตุเหนือผลนี่แหละไอ้ความที่มันว่าง ที่มันว่างแบบนอกเหตุเหนือผลเนี่ยเนี่ยมันมาเป็นขณะเป็นบางครั้งบางคราวอย่างเงี้ย ไอ้ตรงนี้เนี่ยบางทีมันนอกเหตุเหนือผลไปเลย นะมันทำให้สำเร็จแบบรวดเร็ว มันทำให้เรา การกระทำต่างๆเนี่ยนะที่เราเป้าหมายของเราเนี่ยที่เราจะทำเนี่ย มัน มัน resonance ทันที resonance เนี่ยคือ เอ็ม เอส อาร์ เนี่ยนะระบบ เอ็ม เอส อาร์ เนี่ยมันมันเป็นทุกอย่างอยู่แล้ว มันสำเร็จอยู่แล้วมันเป็นอยู่แล้วเนี่ย เนี่ย เราก็บริหารแค่กายใจนี้เท่านั้นเองนะ ก็ปฏิบัติทุกๆวันไปตอนนี้คือ อ่าก็เน้นแหละนะสติ เอ็ม เอส อาร์ ว่างไปสติว่างสติว่างสติว่างไป นะทำงานด้วยความว่างไป ว่างทำงานเสร็จก็เก็บกุศลเข้าไว้นะ แล้วก็ฝึกฝนเรื่องของพลังงานชาร์จไว้ทุกวันทุกวันทุกวันก็ไปถ้ามีจังหวะโอกาสก็ไปเรื่องของ เตียงพลังนะ เดี๋ยวเผื่อวันนี้หลายๆคนก็จะได้ขึ้นไปนอนเตียงกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ อันนี้ก็จะทำบอกเกินเกินมา
ค่ะ น้อมนอบมหาบารมีมาสเตอร์ตอนนี้ก่อนเนาะรอบนึงเนาะ น้อมนอบมหาบารมีท่านมาสเตอร์น้อมนอบมุทิตาจิตน้อมนอบเก็บกุศลเจ้าค่ะสติ เอ็ม เอส อาร์ ว่างเดี๋ยวเราสมาธิพลังบำบัดต่อเนื่องกันเลยค่ะอ่าตอนนี้มาแล้วหนึ่งห้องเจ็ดสิบสี่บ้านอีกหนึ่งห้องสี่บ้านค่ะ อ่าก็มุทิตาจิตกับตนเองมุทิตาจิตกับเพื่อนๆด้วยนะคะเราได้มาสมาธินะคะฟังธรรมพร้อมๆกันเนาะในค่ำคืนนี้นะคะ